สำบายดีพี่น้องลูกๆทางนี้ลงล่างแล้ว เตรียมความพร้อมแล้วพี่น้อง แผนกจอ ขึ้น ประจำตำแหน่งแล้ว <laughs> เอาคือหมานแท้
หมานแต่หมอนแล้ว ได้สามร้อยได้หมอนหกใบแล้วนะ ผมไปเรียกไปขอเมียนี่ละปีวงอะไรผมส่งมาหาหมอนเนี่ย
<laughs>
อีกคืนเดียวไม่เยอะ
เอาเอาไปสมมาบ่ สมมาแม่เฒ่าติ อ่าแม่คือมานั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่นี่เนาะป้ายิ้ม
รอรอ
รอไผ
รอจอขึ้นแล้ว
ฮะ
รอจอขึ้นแล้ว
ที่ว่ามันรอหวานใจ
ผมมีดอกหวานใจอ่ะ
แน่ก็เห็นอยู่เนาะ
บ่บ้าน
นี่เห็นอยู่ฮะ
บ้านเลยบ่ไกล บ้านเลยบ่มี
ฮะ เดี๋ยวนี้บ่มีบ่
บ่บ้านเลยบ่มี
<laughs> บ้านนี้บ่มีตายว่าอยู่นี่มีสุบ้านตัวนี้โอ้ยบ่แม่นธรรมดาตัวนี้ป้ายิ้ม โทษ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 บ้านนี้บ่
ใส่ภูมิมีใส่ภูมิ
นาน มีอยู่สุบ้านตัวนี้ โอ้ มันเป็นธรรมดาพี่น้องมีอยู่สุบ้านหวานใจ ป้ายิ้ม สาดมาแล้วพี่น้องสาดมาแล้ว
ไม่เจอกันทำหน้าที่แทนหน่อยนะสามวันอยู่สามวัน สิบสี่สิบห้าสิบหกเจอกัน
สิบสี่สิบห้าสิบหก
เจอกันตลาดเจริญศรีวาริน พอดีมัน
สิบเจ็ด
แหมมันเหมาะเจาะพอดี
ได้ได้สิกลับมื้ออื่น
แม่นมื้อเช้าผลละสวยๆผลละ
เสียไล่คืองามแท้
หมอหน่วยซื้อมาฝาก
เว้ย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 
จักรยานนะ บ้านละห้าสิบบาทจะไปโจกไก่
บ่ บัตรละเท่าใดก็ยังไร ห้าสิบบาท
นี่แต่ไล่ไง พอยานได้จักรยานคอยเอาบ่ได้ดอก
สิเอาไปไว้ไสบัดติ
มันไปจกอยู่ได้
รถอันได้สิทธิ์อันแหม่ตาหอยอีกุ้งก็สิเอาไปไว้ไส
เออ เอาปูปูพี่น้องปู ความพันอยู่ เจ้าหน้าที่ไปจกอยู่
แม่ติ้งขอถ่ายรูปน้ำแน่ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ไอ้เบ้นถ่ายรูปน้ำแม่ติ้งเด้อ
<laughs>
ไปสิถ่ายให้ อ่ะยืนยืนแล้วละเออ โอเคขอบคุณครับ
จ้า
ไปทางไหนอ๋อเอา
จ้า
โอเคขอบคุณครับ
อยู่บ้านนี่บ่พ่อ
อยู่อั่นว่าปีเอ่อตำบลบะซ่า
อืม
ประมาณสิบกว่าโล
โอ้ยบ่ไกลเนาะพ่อเนาะใกล้ๆ
ครับ ก็เลยพากันมานี่มาจากกรุงเทพเหรอ
จ้า อ๋อ
แต่อยู่กรุงเทพมีแต่เฮ็ดแต่เวียกบ่ได้ไปเบิ่งจักเที่ย
จ้า จ้า
ครับ ก็เลยพอดีมานี่โอ้ยอยู่ใกล้บ้านตัวเหนียวซั่นก็เลยมา
ก็เลยมาว่าติพ่อจ้ามาต่างมายามบ้านนำเนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นครับ
สงกรานต์
ได้เบิ่งแต่ใน YouTube นั่นล่ะครับ
ท่านได้เห็นจักเที่ย
บ่ทันได้เห็นจักเที่ย
ไปพ่อ ว้าว
แล้วเป็นเอฟ ซีจะว่าได้เสือสาวน้อยจะว่า <laughs> ได้เป็นนั่น
จ้า
เอฟ ซี เอฟ ซี ข่อยยงแต่ว่าข่อยอยู่บ้านข่อยเห็นหน้า <laughs> บ่ค่อยได้เบิ่งปานใด
จ้า ม่วนม่วนมื้อแลงพ่อม่วนม่วน
ครับครับ
บัตรจักบาทบุเพิ่นขายบัตรจักบาทบุ
ก็เลย โอ้ถ้าใดบ่ครับถ้าใดก็จะได้เบิ่งแล้วมาฮอด
จ้า
ก็ลอยกลัว
ล่ะครับ ตั้งใจมาแล้ว
อืม
ลอยกลัว
ก็สิร้อยร้อยซาวนี่ล่ะเนาะ
อุ๋งอิ๋งมาท่านมาฮอดนะครับ
บ่พ่อบ่ทันได้มาค่ำๆพุ่นล่ะพ่อ
เล่ามาคำคำคนละมั้ง
นั่งอะ พุ่นล่ะเป็นสงฆ์พระสงฆ์ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้านแพงนำพ่อโจเพิ่นพุ่นล่ะ
อ๋อพยศไปพ้นเนี่ย
พ่อยุทธก็อยู่นี่ล่ะพ่อ
อ๋ออยู่นี่อยู่
จ้าพ่อยุทธขับรถใหญ่มานี่ล่ะ
ครับครับครับ กับว่าไกลดอกจากบ้านแพงมานี่ก็ได้
จ้าบ่ไกลพ่อ
ครับผม
จ้าเอาม่วนม่วนมื้อแลงพ่อ <laughs> ยังยังมันจบบ่พอกันอีกแล้วเฮา
ไปสิโลกหลังไปจับสลากละ
ไอ้จับฉลากแล้วกันได้จักรยานน่ะไม้ข่อยเด้อ
เอาพี่แต่พูดจะเอาไหมถ้าผมจะเอา
<laughs> อ่าเย็นไล่บ่มีหม่องใจเนาะ <laughs> เออ
นี่ไงดูบอกว่าไปไปไปเล่นน้ำมาเลยโอ๊ยเขาไม่ได้ไปหรอกเขาอยู่ในวงแคบ
ไม่รู้เฮ็ดหยังนั่นหรือว่าจะไปเล่นน้ำไม่ในเป่าได้ดิ
มีดูก มีดูกอยู่ใส่
อยู่บ้าน
อ้าวเป็นหยังมัน โอ้ย เอ้ยคือคักแท้
เอาไม่ไงจริงแบบนั้นเนี่ย
บ่
เอาไหว
เออนี่ซาลาเด้อ
โอ้แล้ว ได้เงินแม่เขาสองร้อย
เออ บอกไปแล้ว
เงินไม่ตรงไหนไปเมื่อเช้ามา
ตัดรับแผนกพี่น้อง เตรียมชุดเตรียมหยังแล้วความพร้อมหมดแล้วพี่น้อง มีแต่สิพร้อมจวด อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง